ติดตามกันต่อเนื่องครับกับทางด้านของมณฑลทนหารบกที่33ครับมีการสนับสนุนย้ายเตียงนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์หลังปิดโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ส่งคืนให้กับโรงพยาบาลนครพิงครับ มณฑลทนหารบกที่33จัดกำลังพลจิตอาสาจากกองนนร้อยมณฑลทหารบกที่33และกองพันทหารปืนใหญ่ที่7กรมทหารปืนใหญ่ที่4พร้อมยันพหานะสนับสนุนการขนย้ายเตียงเก้าอี้อุปกรณ์ทางการแพทย์จากโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7 3, รอบ พระชนมพันษาจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งปิดดำเนินการไปเมื่อวันที่15ธันวาคมที่ผ่านมาครับหลังดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด1 9หายกลับบ้านได้ทั้งหมดแล้วและจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่องจึงได้ดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดอุปกรณ์ทั้งหมดครับให้มีความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยครับค่ะโดยกำลังพลเนี่ยได้ช่วยขนย้ายลำเลียงนำไปส่งคืนให้กับโรงพยาบาลนครพิงอําเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยต่อไปค่ะ สำหรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแบ่งเป็น2ระยะนะคะคือในห่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงต้นเดือนมิถุนายน2564ได้ปิดโรงพยาบาลสนามลงในครั้งแรกนะคะจากนั้นก็มีการระบาดซ้ําช่วงต้นเดือนกร,รกฎาคมค่ะจึงได้เปิดโรงพยาบาลสนามขึ้นอีกครั้งนะคะและต่อมาได้ปรับเปลี่ยนมาใช้ มาใช้เพื่อรองรับผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงที่มีอาการค่อนข้างหนักนะคะรวมมีรวมแล้วมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาทั้งหมด165วันจำนวนรวม7,740เตียงค่ะเห็นภาพอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็แสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยเนี่ยลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่องนะคบทำให้มีการปิดโรงพยาบาลสนามไปได้ก็อยากให้ ผู้ป่วยเนี่ยลดลงแบบนี้ตลอดไปนะฮะ,ะช่วงของเทศกาลปีใหม่เนี่ยต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังกันครับจะไปไหนมาไหนเนี่ยป้องกันตนเองแบบครอบจักกรวาลด้วยนะครับเราไม่อยากเห็นภาพกลับมาเปิดโรงพยาบาลอีกครั้งนะฮะกาดอย่าตกนะคะคุณผู้ชม